สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Your Tech for You อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการปิดการเพิ่มเพื่อนโดยอัตโนมัติในแอปพลิเคชัน line ให้นะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Your Tech for You เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะครับ อันดับแรกเลยครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่หน้าแอปพลิเคชัน line ของเราก่อนนะครับ หลังจากนั้นที่เราเข้ามาหน้า line เสร็จแล้วเราเข้ามาที่หน้าหลักก่อนนะครับ แล้วให้เพื่อนๆมองไปที่มุมขวาด้านบนครับ จะเห็นสัญลักษณ์รูปคนแล้วก็สัญลักษณ์เครื่องหมายบวกอยู่นะครับ ให้แตะเข้าไป1ทีครับ หลังจากนั้นจะเห็นคำว่าเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติ แล้วก็มีสีเขียวคำว่าเปิดอยู่นะครับ ให้แตะเข้าไป1ทีครับ เห็นไหมครับคำว่าเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติจะเปิดไว้อยู่ นั่นหมายถึงว่าถ้าเรามีเบอร์ใครที่อยู่ในเครื่องของเรา ถ้าเราเมมรายชื่อไปแล้วเนี่ย มันจะเด้งหรือเพิ่มอัตโนมัติเข้าใน LINE โดยทันทีนะครับ จะไม่ว่าจะต้องการหรือไม่ต้องการมันก็จะออโต้ทันที แต่ถ้ากรณีที่เราไม่อยากให้เพิ่มอัตโนมัติ เราก็ทำการปิดตรงนี้ไปครับ เห็นไหมครับ ลองย้อนกลับไป1ทีครับ เห็นไหมครับ เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติก็จะไม่มีคำว่าเปิดอีกนะครับ แต่ส่วนตัวผมเอง ผมชอบเปิดทิ้งไว้ให้เพิ่มเพื่อนอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าการที่จะเมมเบอร์ใคร1เบอร์ ผมก็ต้องให้ความสำคัญอยู่แล้วว่า ควรเก็บไว้หรือไม่เก็บไว้นะครับ โอเคครับ เพื่อนๆลองนำไปใช้กันดูนะครับ หากทำไม่ได้หรือได้ยังไงมีคำถามคอมเมนต์ไว้นะครับ ผมจะเข้ามาตอบคำถามให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YourTechForYou เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ